ค่ะ
ครับก็กราบสวัสดีอีกรอบนะครับ ก็เมื่อสักครู่ห้องพวกเราก็ได้ผ่านไปแล้วกับบทเพลงรอวันทหารกลับ คงจะทำให้ทุกท่านประทับใจไม่มากก็น้อยกันเลยทีเดียว
ค่ะด้วยในบทเพลงต่อไปที่พวกเรารัฐประศาสนศาสตร์หมู่ห้าจะขอนำเสนอพวกเราขอขยับจังหวะให้เร็วขึ้นเพื่อสร้างความสนุกสนานและเร้าใจให้กับท่านผู้ชมค่ะ
ครับและบทเพลงนั้นก็คือบทเพลงอยากเปลี่ยนนามสกุล ซึ่งต้นฉบับขับร้องโดยคุณแหม่มพิมานลำและในวันนี้ผู้ที่จะมาถ่ายทอดบทเพลงนี้ให้แก่พวกเราคือ นางสาวเดือนเพ็ญแว่นจันทร์
พวกเราขอเชิญแขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านร่วมสนุกไปกับพวกเราในผลผลงานเพลงอยากเปลี่ยนนามสกุลได้แล้วค่ะ
คบคบกันมานานไม่ยอมให้ใช้หน้า นักเลงชุลมุนก็คอยจะต้นไม้ มารักรักกันจนกันตอนใจ ตั้งใจว่าเราจะต้องผ่าน ซิกแซกไปเป็นเดือนเดือนไปเป็นปีบอกแต่งปีนี้แล้วมันไปแต่งปีโน้น ปีไหนก็ฉันก็ยอมโก เพราะถึงฉันคงไม่ยอมขาด มันเลือกก็แต่งไปแล้ว ฉันอยากคุณแล้วนอนมา วันตายของฉันปีนี้ ฉันเป็นสีนอนมา เสียงกันมาผ่านมา ฉันต้องภาวะ คอยเธอ คบกันมานานเวลายิ่งห่างไปไกลลับๆแต่ทำไมเธอยังไม่กล้าเสนอ อารมณ์ฉันยังไม่ผ่อนนะเธอ แต่เธอต้องยอมยกขันหมากมา คบคบกันมานานไม่ยอมให้ใจหนัก นักเลงชุลมุนก็พอทนไหว มารักแล้วเธอจะเกินโทษใจ ทำใจว่าเราจะต้องขาดทุน ซิกแพ็คไปเป็นเดือนฉันเกินไปเป็นปีบอกแต่งปีนี้แล้วเลื่อนไปแต่งปีโน้นปีไหนคือฉันก็ยอมพอ คุณขาดทุนฉันคงไม่ยอมขาดเธอ มันเธอก็แต่งไปแล้ว ฉันยังเป็นแมวนอนนา มันแต่ของมันปีนี้ ฉันไม่เป็นสียอดเธอ เสียงฉันก็ผ่านมา ฉันต้องภาวะ โอ้ย คบคบกันมานานเวลายิ่งผ่านไปไกล ลับลับไปทำไมเธอยังไม่กล้าเสนอ ถ้าร้องฉันยังไม่ผ่อนนะเธอ แต่เธอต้องยอมยกขันมา มา